เฟรม เวลาคนอื่นเขาถ่ายรูปอะทำไมชอบชูสองนิ้ว
ก็ผมเคยชูนิ้วกลางให้เขาแล้ว เขาไม่ยอมถ่ายให้เลยพี่
โอ้
พี่ผมมีเรื่องปรึกษาหน่อย
อ่าว่ามา
แบบเนี้ยพี่ห้าพันได้ไหม
เนื้อเงินพร้อมเลี่ยมทอง ไปต่อได้สบาย
แล้วแบบนี้ละพี่หมื่นห้าได้ไหม
พระปิดตาเนื้อนวะพร้อมเลี่ยมทอง ราคาขนม
แล้วแบบนี้ละพี่ สามหมื่นได้ไหม
เหรียญเจ้าสัวเนื้อเงินพร้อมเลี่ยมทอง พระตลาดอยู่แล้วน้องอย่างเงี้ย ขายได้สบาย
ชัวร์นะพี่
ชัวร์เชื่อพี่
นั่งกับผมไหม
ได้แต่ออกทุนไปก่อนเลยนะ
ชัวร์
ชัวร์
โอเค ผมจะได้ไปซื้อจบกับเขา
โอนไปเลย
กล้องจ๋าไปไหนอะ
อยู่ก็เห็นแล้วดิพี่
เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฟรมบ้านหนองว่าไง
ชุด ชุดเนี้ยผมซื้อมาห้าหมื่นนะเฮียเฮียให้กำไรผมเท่าไหร่
เอ้าพระอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ครับเฮีย
อ๋อ ห้าหมื่นเหรอ
ใช่ครับ
โอ้พระแท้หมดเล่นหลักร้อยไม่เอา
ฮะ
แท้เล่นหลักร้อยทั้งหมดเลย
พี่แม็กคลองสี่บอกว่าซื้อได้ ก็ซื้อมาเนี่ยเฮีย
เฮ้ยแม่คองซีปกติไม่ได้หลอกใครนะ ไปพูดอะไรไม่เข้าหูเขาหรือเปล่า
เอาเหรอครับ เอาแล้ว ขอบคุณมากครับเฮีย
ครับ